ยุงกัด นี่ ตายเลย โอ้วันนี้ได้ฆ่าสัตว์หนึ่งตัวแล้ว กว่าจะถึงค่ำก็คงเป็น100ตัว สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 27 กันยายน 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับเมื่อวานนี้เข้าอยู่นะ เข้าศูนย์ ใช้รถเข้าศูนย์นะ เลขศูนย์เข้านะครับแต่คู่เจาะรู้สึกว่าจะหาย เมื่อวานนี้ให้ 9 กับ 0 มา 008 นะครับคู่เจาะหายนะไปไม่ถึงนะให้ 2 3 4 5 6 7 นี่แหละ มันมา 0880 เห็นไหม ให้ระมัดระวังคู่เจาะด้วยนะครับคู่เจาะไม่ค่อยแม่นนะตัวเด่นก็พอโอเคอยู่นะครับ นอกจากมันจะออกแบบแปลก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 จริงๆครับประมาณนี้ถ้าให้เลขไม่เข้าก็แสดงว่าดูโจทย์ผิด ดูโจทย์ตีโจทย์ไม่แตกว่างั้นเถอะประมาณนี้นะครับถ้าเลขไม่เข้านะ ถ้าเลขเข้าเนี่ยอาจจะตีโจทย์แตก คู่เจาะไม่เข้าเนี่ยอาจจะ มีสาเหตุอยู่ ครับประมาณนี้นะครับ ลาวสตาร์จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาบ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันครับจดไปตานี่ จดไปเลยนะครับ0 กับ 1นะครับ0 กับ 1นะครับ ชุดวินก็0 1 3 4 5 6 7นะ0 1 3 4 5 6 7นะครับชุดวินมักจะเข้านะ0 กับ 1ใครชอบตัวไหนก็จัดไป0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0 0 7 7 0นะทั้งหมดนะถ้าจับทั้งหมดนะครับ ถ้าจับไม่หมดก็03 04 05นะครับกลับไว้นะครับ31 41 51นะครับไปกลับด้วยนะ ตามนี้นะครับเดี๋ยวทันเนาะไม่ทันไปเว้นวรรคแล้วก็ดูใหม่ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ มาบนมาล่างเลยนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ